เหนื่อยไหมครับกับการฝ่าฟันรถติดไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกวัน ถ้ามีคอนโดใจกลางเมืองใกล้โรงเรียนดีๆสักที่ก็คงจะดีนะครับ วันนี้ต่ออยู่ที่ห้อง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำโครงการแอชตันสีลม location ใจกลางเมืองแบบสุดๆ ใกล้โรงเรียนดังๆหลายที่กรุงเทพคริสเตียน อัสสัมชัญ เซนต์โยเซฟคอนแวนต์ สาธิตจุฬา สาธิตประสานมิตร เตรียมอุดมศึกษา และอื่นๆอีกมากมาย ใครที่มีลูกเรียนย่านนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก และห้องที่ต่อกำลังรีวิวจะเป็นห้องยูนิตสุดท้ายสำหรับ เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรแบบ Stack Floor มีบันไดให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เพดานสูง สามเมตรห้าสิบ และที่สำคัญจอดรถได้ สอง สิทธิ์ด้วยครับ เอาจริงๆ แค่ซื้อไว้จอดรถก็คุ้มแล้ว เพราะจะหาคอนโดใจกลางเมืองแบบนี้ยากมากๆ โดยเฉพาะถนนสีลมเส้นหลักที่ราคาที่ดินพุ่งไปไกลมาก โครงการนี้ยังเป็นโครงการแรกและโครงการเดียวในรอบ สิบแปด ปีบนถนนสีลมด้วยนะครับ เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวก็ให้ลูกอยู่ได้ยันทำงานเลยครับ และยังส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้อีกด้วยนะครับ เรียกว่า location แบบนี้มีแต่จะราคาพุ่งครับ ถ้าหากใครสนใจเยี่ยมชมโครงการหรือสอบถามรายละเอียดก็สามารถติดต่อต่อมาได้เลยนะครับ ย้ำนะครับ ห้องนี้ตำแหน่งนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ